การให้อาหารทางสายยาง อุปกรณ์ หนึ่ง กระบอกให้อาหารทางสายยางขนาด ห้าสิบ ซีซี สอง ภาชนะสำหรับใส่กระบอกให้อาหาร สาม อาหารเหลว หรืออาหารสำเร็จรูปที่เตรียมให้ผู้ป่วย สี่ ถุงและสายต่อให้อาหาร อาจมีหรือไม่มีก็ได้ ห้า ยาตามแพทย์สั่งและครกบดยา หก น้ำต้มสุก เจ็ด พลาสเตอร์ผ้าสำหรับเปลี่ยนที่จมูกเมื่อเปื้อน ขั้นตอนการให้อาหารทางสายยาง หนึ่ง ล้างมือให้สะอาด สอง เตรียมอาหารเหลว ยา และอุปกรณ์การให้อาหารให้พร้อม สาม ในผู้ป่วยที่มีท่อหลอดลมคอ ให้ดูดเสมหะก่อน สี่ จัดท่านอนศีรษะสูงอย่างน้อย สี่สิบห้า องศา ห้า ดึงจุกที่ปิดหัวต่อปลายสายให้อาหารออก ขณะเดียวกันใช้นิ้วพับสายคีบเอาไว้ ป้องกันลมเข้ากระเพาะอาหาร เพราะจะทำให้ผู้ป่วยท้องอืด หก เอากระบอกให้อาหารพร้อมลูกสูบ ต่อกับหัวต่อ และปล่อยนิ้วที่คีบสายออก ทำการทดสอบดูว่าสายยางอยู่ในกระเพาะอาหารหรือไม่ โดย หกจุดหนึ่ง ใช้กระบอกให้อาหารดูดอาหารออกจากกระเพาะ ถ้ามีมากเกิน ห้าสิบ ซีซี ให้ดันอาหารกลับคืน และเลื่อนเวลาออกไป หนึ่ง ชั่วโมง แล้วมาทดสอบดูใหม่ ถ้ามีไม่เกิน ห้าสิบ ซีซี ให้ดันอาหารกลับคืน แล้วให้อาหารได้ หกจุดสอง ถ้าดูดออกมาแล้วไม่มีอาหารตามขึ้นมาเลย ให้ปลดกระบอกให้อาหารออก แล้วดูดลมเข้ามาในกระบอกอาหารประมาณ ยี่สิบ ซีซี แล้วต่อเข้ากับสายให้อาหาร พร้อมกับเอาฝ่ามืออีกด้านหนึ่งแนบใต้ชายโครงด้านซ้าย ดันลมในกระบอกให้เข้าไปในกระเพาะอาหาร ถ้าสายอยู่ในกระเพาะจะรู้สึกหรือได้ยินเสียงลมเข้าไปในกระเพาะอาหาร จากนั้นให้ดูดลมออก เจ็ด พับสายยาง ปลดกระบอกให้อาหารออก และให้อาหารโดย เจ็ดจุดหนึ่ง หากใช้ถุงให้อาหาร เทอาหารใส่ถุง ต่อถุงอาหารกับสายให้อาหาร แล้วต่อกับสายให้อาหารทางจมูก จัดตำแหน่งให้อยู่สูงกว่าผู้ป่วย อย่าให้อาหารไหลเร็วมาก เพราะจะทำให้ผู้ป่วยคลื่นไส้อาเจียน ปวดท้องหรือท้องเดิน หากใช้กระบอกให้อาหาร ใช้กระบอกส่วนนอกเสียบต่อกับจุกสายยาง หักสายยางให้อาหารไว้ก่อน แล้วเทอาหารลงในกระบอกครั้งละ ห้าสิบ ซีซี ปล่อยอาหารไหลช้าๆ โดยยกกระบอกให้อาหารให้สูงระดับอกของผู้ให้อาหาร เมื่ออาหารในกระบอกลดลงเกือบหมด ให้หักสายยางไว้ ก่อนเทอาหารใส่กระบอกต่อไป เพื่อไม่ให้อากาศเข้า หากมีอาการผิดปกติคือ สำลัก อาเจียน ขณะให้อาหาร ให้หยุดทันที แปด เมื่ออาหารหมด ให้เติมน้ำและยาหลังอาหารที่เตรียมไว้ เติมน้ำตามอีกครั้งจนยาไม่ติดอยู่ในสายยาง และไม่ควรมีน้ำเหลือค้างอยู่ในสาย พับสาย ปิดจุกหัวต่อให้เรียบร้อย เก้า ให้ผู้ป่วยนอนในท่าศีรษะสูงต่อไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง